จบ
ขอหน่อย
แทนแทนแท
<laughs> มันใช้หมดแล้วจริง
น
ไอ้เหี้ยครับ เยี่ยงคุมันลาย เหี้ยอะไรล่ะแบน
เอ้ยครัวมันลา
ๆจอ
มึงแบนตัวอะไรกันเนี่ย
เก้าร้อยเลย จึงไรเซนรอ
เหี้ย
เยี่ยม
อย่างรวดเร็ว
เยี่ยม อาเทเรีย
ปิดเกมเปิดใหม่แป๊บนึงเสียงแม่งเบา
เออ ไอ้ skill ฟาโลเนี่ย
อะ อะไรฟาโล
ไอ้ skin อะ
ก็ไรเส้นลายให้ฟาโรห์
อ๋อไอ้นั่นเนี่ยไอ้ฟาโลตัวใหญ่
อืมออกฮาร์ดแล้วแม่งขวานโคตรเท่อะ
ๆขวานเขียว
เออ
ขวานแดง
ขวานเกย์ไม่ใช่
อยากเล่นตัวใหม่ๆงั้น random แล้วกัน
ขวานแดงไฟกว่า
เฮลมิ่งเห็นคนบ่อย
ในห้าว
แฟมเคยไม่แรนดอมบ้างปะ
บ่อยมากไอ้เหี้ยแฟมเรนดอมอ่ะ
อืมเล่น เอ็ม เอ็ม แม่งแรนดอมทุกรอบอะ
เฮ้ยชู
ช้าง
ฟัน
ไม่เคยเล่น
อัพอัพอะไรวะสกิลพุ่งไง สกิลที่มันจะเป็นรูปเท้าขยับดินเท้าแตะดิน
โอ้ยได้
ตัวอะไร
อือ
ชู
อ้าว
ฟัน
ลูซิเลียสเพิ่งเข้าสู่ระบบหมายความว่าไงเนี่ย
สตูเฟ
ก็มันจะเอาเสียงไง
เออเอาเสียงนะ
เสียงเกม
มึงมาโทรตอนเข้าเกมไปแล้วประมาณนั้น
ความผิดแฟ้ม นี่ไงไรเซนรอ
โอ้ยโอ้ย
มาสัตว์เฮียอะไรเนี่ย
เสียงแป๊บ ปรับเสียงปรับเสียง
แหลกกดไม่ทัน นี้มีอวตารแค่สามตัวเอง
อ่ะ skill ไหนหนึ่งเหรอ
หนึ่ง
เฮ้ยไปเล่นเนื้อมองไม่เป็น เออ สวย
อ่ะเลยเอ๊ะ นึกว่าหมอไม่เป็น อ๋อ ช่างแม่ง
สวย
อะไรมาแข่งฤทธิ์
หนึ่งแล้วกัน
มึงออกกันเวทดิ อยากเห็น อะไรมา
อุ้ยเท่
ไอ้เหี้ยถ้าเดินมึงเท่ว่ะ
เฮ้ยเออ วิ่งถือดาบโคตรเท่อะ
เหี้ยถ้าเดินมึงเท่ว่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ชอบไหมช้าง
แต่กูก็
ช้างพยศ
แต่กูก็ พยศ อ๋อไอ้เหี้ยมัวแต่พูด ลืมซื้อของ
เฮ้ย
รถกระหน่ำชื่อสีเขียวออตาอารุณาในราคาพันหก กระหน่ำอะไรเล่า
กระหน่ำพ่อมโคตรแพงไอ้สัส
ตูม
กระหน่ำอะไรอ่ะ
อะไรสีชื่อ
แพงชิบหาย
แพงชิบหาย สีอุ้ย
อุ้ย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 จังๆเลย
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ ตูมโคตรคุ้มค่า
กระหน่ำรถกระหน่ำพ่อมโคตรแพง
ครับ
ยิงยิง
พร้อมพร้อมกับตัวพร้อมกับอวตารอ่ะพันหก
อะไร
กูรู้นะคุ้มค่าแต่แต่มันมาพร้อมกับสีชื่อไม่คุ้มค่า
ตูม
วิ่งมันแรงว่ะ
แรงดิ
แรงแรง
สิบ
มันทำให้ล้มเลยโคตรเจ๋งเลย
เยอะ
อ้าวตาโคตรเข้าอ่ะ
นานๆอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไร
อุ้ยตาย ในตูนตาย
กากเอ
ตายตาม้
ย
เฮ้ยสัส
เชี่ยแล้ว เออบัชแฟกแกแพ้แล้ว เดี๋ยวรอเล่นมันน้อย แพ้มึง
มาละ
อย่า
อะไรเนี่ยคนลำใครวะ
น่าจะเวท
ก็แฝงฤทธิ์
เอามึงเล่นในฮาวอ่ะ
ไม่เอา ตาย
อู้
เฮ้ยไปทำไมไปทำไมไปทำไม เฮ้ยเฟิร์ส อะไรเฮ้ยแป๊บเด็กโดน
ก็
เอ้าเหี้ยอะไร
เออใช้ไม่เป็น
เฮ้ยเหี้ยโคตรเท่โอ้โห
อะไร
แพ้ความเท่
เปิดตัวโคตรเท่อะ
แสงเนี่ยมึง แสงสีเขียว
เดี๋ยวรู้เลย
skill สองนี่ใช้ไงนี่
ไอสัตว์
เอาไปหนึ่งอันแหละ
ไอ้ตัวทีไอ้เหี้ยอย่า
ฟาโลตาย
ฟาโล
เล็งยิง
ชื่อ มันลายเอ้ยนี่
โคซาเคนทำอะไรวะ
รู้มันหลุดมา แต่ก็ตามไม่ทัน
เออดูท่าท่าจะแพ้
ยัง
แวนการ์ดก่อนด้วย
ยังมีมันตราอยู่
ไม่หรอก ไม่ใช่คน
แล้วมันไม่เอาอินวิสเอ้ยเฟิร์สเอาอินวิสบิตี้ไป
ไหนอะ
นี่ เฮ้ยไป
ยัดเข้าตัวกูเลยดิ ใช้เลยเหรอ
เออมันให้มันให้ขวดเลยเนี่ย
เหรอ
เราเล่นเราเล่นเก็บ กดแล้วให้ไปไอ้มันตายเลย
กดใครนะอ่าไป
เอาขวดไอ้ไปอืม
อ่า
เฮ้ยเอ้ยอาร์เทอรี่อาร์เทอรี่
ช่วยเต็มที่แล้วนะ
เออ ไปไหน เฮีย
นี่ไงเชฟเฟอร์ไงเอาดิ
เอออยู่นี่
อ๋อเหี้ยเอ้ย
โหลดโซน
ตายเลย
น้องโหลดโซนน้องโหลดโซน
โอ้ย skill สองมันใช้ไงนี่กดใส่ใคร กดใส่พื้นเหรอ
กดสคริปต์
กดแต่พื้นก็ได้
อ๋อ skill กรอบกดสคริปต์อ่ะ
เฮ้ยลาก่อนจะไปลืมเนี่ยเลย
ตายเชื่อเรา
ยังยังยังต้องแอบแอบ
เฮ้ยแฟมอะไร
อุ้ย โดนพัดตาย
ตายมึงหาความแม่นเนี่ย
เฟิร์สเฟิร์สดูกูอยู่นี่
นี่
เห็นนี่วะ
นี่ รักษาความแม่น
เอออย่าอย่า
ตายสองแล้วเลย
ขอร้องอย่า
และ
อะ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยต้องไปอยู่ตรงนั้นนี่วะ
เหี้ยมันเห็นได้ไงวะไอ้สัตว์โอ้
คงจะไม่เชื่อหวาดไว้ข้างใน
ปาดหอมไปข้างใน
ออกใครจะไว้ข้างใน
ถ้าจะออกไปข้างในวะ หรือว่ามันเห็นวะ โอ้ย
อันตีทำอะไรได้อะ
โอ้
อันตีปล่อยน้ำน้ำอซิด
อย่าอย่าอย่า
น้ำน้ำน้ำอะไร
ไม่ใช่
น้ำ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 พุน้ำพุเออ
มันเป็นอะไรทำ damage ไปข้างหน้า
เออ
วันการ์ดอ่ะ
เฮ้ยตันตู
ตูม
ไม่โดนกูไอ้
ช่วยได้เท่านี้แหละ
ไอ้แม่เซฟเฟอร์เอ้ยเอ้ยขอตีหน่อย
อุ้ยป้อง
โจมตี
ขอตีหน่อยขอตี
ตีแรง
หนึ่ง
หน่อย เออ
ตายครับ
เหี้ยอะไรมึง
อุ้ยตาย ไม่ได้สักอัน
โดนพายุ
ไม่ได้รีเจนวะ ไอ้เชี่ยไอ้โตนเป็นรีเจน
ก็คือโดนปัดฝุ่นตาย ตุ่ม
รองเท้าก่อนแล้วกัน
ตู้
อ๋อ
ตายเอ้ยอย่าไปอยู่กลางวงเอฟ โอ้
ดีนะมึงครับอันติ
โอ้โอ้ยไม่ใช่
เม้นแรกผมเม้นแรกผมเม้นแรก
เม็ดแรกครับก็
ผมเม้นแรกก็
เฮ้ยเวนการ์ดแล้ว
อะไรได้วะ
มีหมวก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้นกแป๊บนึง
มีหมวกแล้ว
เวลน้อยสุดด้วย
นี่หรอต่อไปอ่ะอ๋อ แพ้แล้ว
อะไร
เฟิร์ส
เอาอะไร
พุ่งมาละ
เฮ้ยเฮ้ยรอต้มเลือก
ตูม
โอ้แน่นอนแพ้แล้ว
ไม่อย่าตัน อย่าตี อุ้ย โอ
เอาแล้วไม่กดอันตีแล้วอ่ะ
้ย
อ๋อไม่รู้ใช้ไงลองใช้ดู
เอ้ยมันเห็นได้ไงวะ
อ้าวชนบักไม่ได้เหรอ
โอ้ หึ ไม่ได้ไม่ได้
วิ่งชนบัก
เอ้าเหี้ยเห็นได้ไงวะ
หวาดมั้ง
ตายเลย
ไอ้เหี้ยมึงเดาเก่ง
เดาเก่งนะมึง
เดาเก่ง เหี้ยมันหวาดฟ้าว่ะ
เดี๋ยวมึงนะมานาไม่มีเลย
เพื่อพระรามแก่แพ้แล้ว
นี่จุยออกกันเวท
โอ้โห ไหนไหน
โอ้กระบอกผิดละ
มองไม่เห็นโชว์อยู่
มันยังไม่ได้เป็นกันเวทอ่ะมันยังเป็นแค่
เออมึงซ่าไอ้สัตว์
ทำท่าเหมือนจะแพ้
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้ อืมอืม perfect เฮ้ย พุ่งมันเลยเฟิร์ส
ดิ
ไอ้เอ้ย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 
อ่า
โลไปซะมึง
อย่าปักผิด ไงนะ
มึงมาปักอะไรตรงนั้น ตรงนั้น ตูด
ใครก็ได้ขอมานาหน่อย แปมขอมานา
กูก็ไม่มี
ไม่ ผมจะใช้เวลา เฮ้ย
เอ้ยไม่
ไม่ ไม่
<laughs> มึงก็แพ้แล้วมึงก็แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว หนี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 
ไออันติ
หนี
ปัง
ไม่เข้า เฮ้ย เลือดเลือดแดง
ดับเครื่องชนเลยเป็นไง
เออแกแพ้แล้วเอ้าลิงหิน
What's my name?
ซัฟเฟอร์ซัฟเฟอร์ ซัฟเฟอร์ เออซัฟเฟอร์
โอ้กูตายเอ้า
เกมค่ะ
More money, Menage a trois.
ทำเหี้ย สามตัวแล้วแฮตทริก
คนนอทอดด้วยโอ้เสียงดังเกิน
หมดยาส
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าลึกเกินก็ไม่ดี
ลึกเกินไปดีนะไอ้น้อง เกิดแล้วได้โมโหแล้ว เยี่ยไปเพิ่งได้ขวดกับตีมือ
ได้ พระราม
เออ พารามอาชัว
พระรามได้เสียงด้วยใช่ป่ะคือพระรามอ่ะ
ได้เสียงอะไรวะ
เสียงพันธมิตรอ่ะ
เออใช่
เออใช่
เฮ้ยแฮมเมอร์ตายแล้ว
กด
แฮมเมอร์จะตายแล้ว ไอ้ไฟตายแทน
skill สองนี่กดใส่ขี้ฝั่งคอ
ปกติฝั่งเรา
โอ้
ไอ้ปกติฝั่งเราฝั่งเราก็ได้
ก็ได้ไหมอ่ะ
อืมใครก็ได้
โลยโล
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละไอ้เกมมันเห็น เกมมันเห็นอะ
อ่ามาดิโล่โล่นะเว้ยโล่มีโล่อุ้ย
อุ้ย ฮีโร่ฮีโร่ เจสเฟอร์มันจะได้เบเมล เฮ้ยระวังตัน ทำอะไรเอ้ยนั่นแหละ
โอ้ย ขอบคุณมาก
อย่างนั้นแหละเออเอออุ้ย
ตีทอง
โดน
โอ้ยแหลก โคตรแหลกเลย
เอ้ยเฮ้ยจะได้
ดูว่าพระรามพระรามจะกู้เอกราชได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูตายได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยแหลก
เหี้ยกูตายได้ไงวะ
อย่าใช้ skill กันเยอะดิ แหลก
แหลกเลยอ่ะ
กูไม่แหลกไม่
รู้ไหมมันถ่ายอยู่เนี่ย
อะถ่ายอยู่ ไหน
ไอเชี่ย
เฮียเด้ง
ไม่บอกไม่บอกกันลบทิ้งเลย
สตันเลยครับเข้าหลังบองก่อนก็ได้กูจะได้ถ่ายให้คอมกูไม่แหลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เก็บวิญญาณยังไงก็จะฆ่าคลิปตาย
เฮ้ยจุยดูกูได้กันเวทแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนชุดชุดสีเขียว
โอ้ยค้าง
ไอ้ชุดสีทอง
มันไม่เขียวแล้วมันเป็นชุดทองแล้ว
ชุดทอง
โอ้
ใช่ เฮ้ยลูกอีวิ ฮาเลย
เฮ้ย
ยิงแม่น
อย่าอย่า ตายเพื่อ ตายเลย
โอ้ยค้าง
เฮ้ย ตีใครวะเนี่ย
เนาะไม่ตาย
ตีผิดตัว
วายวายเยอะเยอะเฮลมีเฮล
มาพ่อโอ้โคตรแรง
ตายเลยจบแล้วล่ะ
ผมแพ้แค่เนี้ย
เฮ้ยเทเปอร์เทเปอร์ เออ
เยส
เออเออเหี้ยมันหนีได้
กดจากการซ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออก
คนจากการซ่าไงมึง
เฮ้ยความจริงออก spell charge ก็ได้นะเว้ย
ออกจะออกเลย
ไม่ไม่มันมีเอฟเฟกต์อะ
อะลองดู อ้วกเลยต่อวะเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยซัฟเฟอร์แม่งแทงสัตว์อะ ทำไงดีวะ
ตาหน้าค่อยถ่ายก็ได้ครับ
เฮ้ยมันแทงเกินไปแล้ว
โอ้ยมีโล่นะเว้ย
แทงเกินไปแล้วเอ
โล่อะโล่แมนโล่
อ
อุ้ยแรงแรงแรง
ไอ้เหี้ยแม่งแรง
โอ้
เฮ้ยโดนโดน้
โอ
โดนโดนโดน ตายแล้ว
โอ้
ซัฟเฟอร์ ไม่เข้าหลอดสโตนเลย
โอ้ย มันอู้ตาย
เขีย ผมเดิน อืม รอรัดใช่ไหมเนี่ย รอรัด
แหลกเฉพาะตอนใส่ skill เท่านั้น
เหมือนกัน เขียให้มึงตายยากว่ะ โดยเฉพาะซัฟโฟ ฟัมยังแทงไม่พออีกเหรอ
ของมันยังแท้งน้อยกว่ากูอ่ะ
นั่นเลย
แต่ซัฟโฟแทงกับมึงอีก โอ้
ดูของมันดิ
ดูของไม่โคตรโหด
ออกกันเวทมามันได้ใช้เหี้ยอะไรไหมไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเห็นได้ไงเห็นได้ไงเฮ้ย
เออไม่
เฮ้ย โอ้ fucking damn
ตาย
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ไม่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 
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ไอ้เคียไม่งหวาดหาพ่อมึงเหรอ
ป่าแม่ง
ตายซะมึงไง
วิ่งชนเว้ยวิ่งชนจับวิ่งชน
เอ้ย
ไม่ตายเราไม่ตายไม่ตายงง งงโอ้ยโดนพิษตาย
ตายไหมล่ะ
ตามไม่ทันกูหรอก อย่าบุงี้ไม่ทัน
skill หนึ่งพุ่งไปเลย
กูรู้มึงหวาดแถวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอเลิก
รู้เคล็ด
แข็งพอยัง
หืม
อะไรตัวมึงอะ
อ๋อออกแบบเดียวกันเซฟเฟอร์เลย
เฮ้ยไอ
ก๊อปกันนี่หว่าฮะ
เฮ้ยไอ
ไอ
ไอ้อะพ่อเหรอ
พวกไอมาตีหวาดเลยนะ อะไร
ไอ้มาตีกูดิ อือ
ตายเว้ย
นาย นายตุ้มตาย
เฮ้
เฮ้ย เฮ้ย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 
หนีก่อนละโดนละ
ไอเอ้ยเหรอสามตัว
ไอตูน
ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์แล้วพ่อ
มึงอะไรอ่ะ
เอาอะไรไปเกม
พ่อพ่อ เอื้อเอื้อ
เอาอะไรไปเกม
พ่อตัดเยอะเกินสัตว์ อาทิรี่เนี่ยแจกอาทิรี่แจก
ฟาบิลาด โอ้
ไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ยแตก
อะไรทำอะไร
มึงอะเฟิร์สทำอะไร
อ่อนเทมเทเวอร์ละ โอ้โห
ตายแล้วเลือดเลยสองแม็กอะไรวะ
ตายแล้ว พ่อวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วแล้วกูจะมาเก็บรูนทำไมเนี่ย
ไอ้จุย เหี้ย
แม่ง
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้มันได้นะล่อกระดูก
เออใช่ออกบิงก็ได้เนี่ยวะ
เฮ้ยเห็นเห็นไอ้เหี้ยทัน
ตาย
ศาสตร์ไปแจกคิว
หลังกล้วยยังไม่ทัน
เล็งยิง ช้างพยศ
ช้างมันคลองแล้วตาย
ช้างพยศ อืมอืมอืมเฮ้ยตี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 อย่าตัน
เรียกถังลงมา
อย่าตันอย่าตัน
โอ้ย
มึงอย่าตัน
พ่อกูช่วยได้แค่นี้แหละ
อย่าตัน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  ไประวังระวังหล่นล้ม แบมแบม
เอ้า เออเออ
ตาย เชื่ออะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยห่า มึงอายเหรอ
ยูนิคอร์นสแตมปีด
เรนโบว์วอริเออร์ เอาไป
มึงอายเหรอ
อะไรตาย
มึงอายเหรอสัตว์กดแล้วกดแล้ว
กดเลย
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
จะลง
โอ้แพ้ง่ายมากเลยตานี้
โอ้อีกอีกสามบาทจะได้เบอร์เซอร์เกอร์แล้วพ่อ
โอ้